และตอนนี้นะคะเราอยู่กับสาขาการจัดการบริการธุรกิจเรือสำราญวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ เป็นหลักสูตรดำรงชีพทางทะเลนะคะที่ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นสายงานที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก และยังเป็นสายงานอาชีพในอนาคต ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ความสนุกและประสบการณ์ใหม่ๆในทุกๆวันที่หาข้างนอกไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่นอกจากนั้นนะคะ สาขาอาชีพนี้ยังสามารถสร้างรายได้ในอนาคตได้อย่างมหาศาล และสายงานอาชีพนี้ยังเป็นสาขาอาชีพที่มั่นคงอย่างมากด้วยค่ะ ซึ่งสาขานี้นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาที่โดดเด่นที่สุดของมหาวิทยาลัยศรีปทุมของเราค่ะ และณตอนนี้เราอยู่กันที่วิทยาลัยเทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชียอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี น่าจะเป็นอาชีพในฝันของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ กับห้องนี้ค่ะ ห้อง Ship Simulator นะคะ หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อห้องจำลองการเดินเรือค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับน้อง ๆ นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ นะคะ แล้วก็วิทยากรของเราตอนนี้เขากำลังอบรมหลักสูตร การเดินเรือกันอยู่เสมือนจริงมาก ๆ เลย บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มเมาแล้วนะคะ กระซิบเลยนะคะว่าห้องนี้เนี่ยมีโหยความเก่งความกูดและเร็วที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ ขั้นตอนการกู้ชีพขั้นพื้นฐานหรือว่า ซี พี อาร์ นะคะเป็นสิ่งสำคัญมากในระหว่างการดำรงชีพอยู่บนเรือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเรือนะคะ หรือว่าผู้โดยสารควรจะได้รับการดูแลอย่างถูกต้องและรวดเร็วนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ลูกเรือทุกคนจึงจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องเรียนรู้ขั้นตอนการกู้ชีพขั้นพื้นฐานนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศในการควบคุมเพลิงเมื่อเกิดอัคคีภัยในรูปแบบที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับในแต่ละสถานการณ์นั้นๆ ส่งผลให้มีการใช้เครื่องมือในแต่ละประเภทที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ
อ่ะนะครับ เอาเราเริ่มเลยนะครับ ค้ำค้ำสายให้ตัวนี้มัน มาอยู่ด้านหลังลักษณะแบบนี้ก่อนครับ
และนี่คือน้องๆนักศึกษาทุกคนค่ะที่ถูกจองตัวนะคะจากเรือสำราญระดับ World Class ก่อนจบการศึกษานั่นเองค่ะต้องบอกว่าขอชื่นชมมากๆเลยนะคะให้กับความอุตสาหะและความตั้งใจของน้องๆทุกคนค่ะจึงทำให้เป็นที่ต้องการตัวในสายงานอาชีพและที่สำคัญนะคะสาขานี้เขายังมีศักยภาพในการผลักดันให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยได้งานอย่างรวดเร็วอีกด้วยค่ะ และนี่คือสาขาการจัดการบริการธุรกิจเรือสำราญวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ